ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณฐิติครับคุณฐิติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเคยเจอกันมาครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับคุณฐิติเคยมาคลินิกกับผมนานมาแล้ว
ใช่
จำได้ไหมเมื่อไหร่
น่าจะ
ผมจำเกือบ2
เกือบ 2 ปีแล้วครับ
ปีแล้วตอนนั้นมารู้สึกจะเป็นเรื่องของตี fade แล้วมา
เฟด
draw ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
วันนี้มาเป็นเรื่องอะไร
เรื่องพิช
pitch
มันคุมระยะไม่ได้
คุมระยะไม่ได้
ใช่ครับ
หมายความว่า โดนพอได้
โดนพอได้ใช่
แต่ว่าบางทีระยะ50 60 70ประมาณตรงนั้นไหมครับระยะ
control ไม่ได้ ประมาณนั้นจะประมาณนั้นครับ
โอเคสั้นบ้างยาวบ้าง
ใช่ครับ
หาอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปชมดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ทำให้ควบคุมระยะไม่ได้มีอะไรในเรื่องของเทคนิคแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำในเรื่องของวิธีการควบคุมระยะอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ไปชมเลยครับ ปัญหาคุณฐิตินะครับเกิดจากการ set up นั้นไม่ถูกต้องการวางน้ำหนักเท้านั้นไม่ดีทำให้การเข้า impact นั้นโดนกลางหน้าไม้บ้างไม่กลางหน้าไม้บ้างจึงทำให้ควบคุมระยะไม่ได้ครับ ในแง่ของลูกสั้นนะครับเราเอาในแง่ของเทคนิคก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นลูก chip ลูก pitch full swing จำไว้ว่า Impact คือท่าที่เราเข้าปะทะลูกเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลย นะครับสำคัญของท่า Impact ก็คือ นะครับน้ำหนัก นะครับที่จะมาอยู่ทางด้านเท้าซ้ายสำหรับคนถนัดขวาเนี่ยจะมาอยู่ประมาณ 80%
อืม
นะครับ ตำแหน่งมือจะอยู่ประมาณหน้าลูกสำหรับกรณีที่ลูกอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับเพราะฉะนั้น2จุดนี้คือ2จุดที่ สำคัญมากๆสำหรับลูกสั้นคือน้ำหนักที่เราเซตกับตำแหน่งมือ
ครับ
นะครับ ในแง่ของคุณฐิติในแง่ของเทคนิคที่คุณฐิติทำมาเนี่ยนิดเดียวการ set up กลายเป็น set up ของ นะครับของ full swing ซึ่งจะมีปัญหาว่ากรณีเล่นลูกสั้นถ้าเราขึ้นน้อย นะครับแต่เรารู้อยู่แล้วว่า Impact จะต้องเป็น 80 มันจะมี movement เยอะมาก นะครับเพราะนั้นการเล่นลูกสั้นเนี่ยเขาจะเซตน้ำหนักไว้โดยน้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่มาประมาณ 80% นะครับ 70-80% ไว้ก่อนทางด้านขาซ้าย ครับเพื่อที่จะในแง่ของการ backswing เล่นลูกสั้นขึ้นน้อยน้ำหนักมีไหม flow มีนิดหน่อย แต่ว่าเขาไม่ต้องมาถ่ายกลับมามาก นะครับเพื่อที่จะเข้ามา Impact โดยให้น้ำหนักเป็น 80% นี่ปัญหาคุณฐิติเนี่ยกลายเป็นว่า 50-50 ขึ้นมาปั๊บกลายมาอยู่ข้างขาแต่ลงมาเนี่ยมันค้าง เพราะเราคิดว่าลูกสั้นช่วงล่างเราใช้น้อย มันใช้น้อยแต่เพราะว่าเขาเซตไว้ก่อน
อืม
แต่เราไม่ได้เซตไว้นะก็เลยมีปัญหาว่าในเรื่องของ ตีแล้วหลังลูก บ้าง
อืม
นะครับในบางกรณี คราวนี้ ในส่วนของการ ควบคุมระยะ นะครับในส่วนของการควบคุมระยะ ผมอยากให้จำ concept ไว้ง่ายๆก่อนว่าอันดับที่1เราจะต้องรู้ก่อนว่า ขึ้นน้อยไปน้อยขึ้นมากไปมาก นะครับคำว่าขึ้นน้อยไปน้อยขึ้นมากไปมาก เราต้องมีจุดอ้างอิงที่เป็นของเราเอง นะครับสำหรับกอล์ฟเนี่ยนะผมแนะนำว่าให้เราคิดว่าเรายืนอยู่ในนาฬิกาเรือนหนึ่ง แขนซ้ายคือเข็มบอกชั่วโมง นะครับ หาจุดอ้างอิง3จุด 3 จุดหลักๆเลยคือ1 7:30ก็คือหมายความว่าแขนซ้ายที่บอกว่าเป็นเข็มบอกชั่วโมงนี้ขึ้นมานะครับอยู่ระหว่าง6โมงกับ9โมง นะครับอันนี้คือเที่ยงอยู่ระหว่างไม้ชี้ไปไหนไม่สนใจเพราะแต่ละคนอาจจะมีการหิ้งข้อมือการเคาะข้อมือในอัตราที่แตกต่างกันได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันคือ 7:30ของเรา นะครับ จุดที่2คือ9โมง จุดที่3คือ 10:30ก็คืออยู่ระหว่าง9โมงกับเที่ยงนะครับ3จุดนี้คือจุดอ้างอิงหลักๆของเราว่าด้วยเวจอันที่เราใช้อยู่อันนี้ จะเป็น sand wedge ก็ดีจะเป็น lob wedge ก็ดี นะครับ 7:30ไปกี่หลาคำว่าไปกี่หลาคือ carry เท่าไหร่ นะครับตกวิ่งอันนั้นก็ต้องไป adjust ไปแต่ละบุคคลเพราะว่า lob ที่ใช้ wedge sand wedge อาจจะใช้ lob ไม่เท่ากันลูกที่ใช้ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องไป adjust เอาแต่ว่าเราจะต้องควบคุมระยะจุดตกให้ได้ 7:30เท่าไหร่9โมงเท่าไหร่ 10:30เท่าไหร่ นะครับ ถ้าคุณฐิติมี wedge อยู่ lob wedge มี sand wedge มี A wedge มี pitching wedge สมมติมี4ตัว เท่ากับว่าเรามี
12เลย
12ระยะ ให้เลือกเล่น
อืม
ด้วยเวจแต่ละตัว นะครับเพราะฉะนั้น point ก็คือว่า 7:30ต้องรู้ก่อนว่าไปเท่าไหร่9โมงไปเท่าไหร่และ 10:30ไปเท่าไหร่ และในภาพรวม นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าของคุณฐิติเนี่ย ไม่ว่าจะตีระยะเท่าไหร่เหมือนกับขึ้นเท่าเดิมหมดเลย ก็กลายเป็นว่าตอนลงก็ต้องมา adjust speed ตอนลงเอา นะครับขึ้นสมมติ80หลาขึ้นเท่านี้60หลาก็เห็นขึ้นเท่าเดิมแล้วก็ตีหย่อๆเอามันก็เลยเกิดปัญหา ในแง่ของการควบคุม นะครับนี่คือ keyword เลยนะครับว่า เราจะใช้เวลาในการสวิงไม่ว่าจะขึ้น 7:30ก็ดี9โมงก็ดี 10:30ก็ดีจะใช้เวลาในการสวิงเท่ากัน เสมอ
อืม
สมมุติเราบอกว่าเวลาในการสวิง1วินาที นะครับ 7:30เราก็ต้องใช้1วินาที9โมงก็ต้อง1วินาทีและ 10:30ก็ต้องใช้1วินาที เพื่อให้ ระยะที่ขึ้นน้อยใช้เวลา เท่าเดิมนั้น speed ในภาพรวมน้อยกว่าการขึ้น9โมงและใช้เวลาเท่าเดิมเพราะเวลาการขึ้น9โมงนั้นมันขึ้นด้วยระยะทางที่มากกว่าแต่ใช้เวลาเท่าเดิมแสดงว่า
อืม
speed เขามากกว่า ก็เลยไประยะทางที่แตกต่างเพราะหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่า สมมติขึ้น1หน่วยเราบอกใช้เวลา1วิ บางคนขึ้นครึ่งหน่วยเพราะเราบอกว่าโอเคจะขึ้นน้อยละ เราคิดว่าเราใช้เวลาน้อยลงกลายเป็นว่าขึ้นครึ่งหน่วยใช้ครึ่งวิปรากฏว่าโดยภาพในอัตรา
ไม่ใช่ ความเร็วเท่ากัน
การเร็วเท่ากันนะครับก็คือ1หน่วย1วิครึ่งหน่วยครึ่งวิก็คือ1หน่วยต่อวินาทีเหมือนกันเอง
อืม
นั้นทำให้เอ๊ะทำไมไม่เห็นแตกต่างกัน นะนั่นคือประเด็น นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะพูดต่อไปก็คือว่า พยายามควบคุมอัตรา การสวิงคือ tempo นั้นให้เท่าเดิมเสมอ และอันที่3 concept สุดท้าย ให้เป็นอัตราเร่งเสมอ
อือฮึ
นะครับคำว่าอัตราเร่งก็คือว่าในการผ่านไม้ไม่ว่าจะเป็นการ putt ตั้งแต่ putt เลยละจนถึง full swing ไม่ว่าจะเป็นช็อตอะไรก็ตามจะเป็นอัตราเร่งเสมอ นะครับหลายๆ ครั้งถ้ากรณีของคุณฐิติคือว่า เมื่อเราขึ้นเท่าเดิมแต่ต้องการตีน้อยลงมันจะกลายเป็นการเหยาะ
หน่วงอืม
นะครับเป็นการลดความเร็วจึงทำให้การควบคุมทำไม่ได้
อืม
คราวนี้เพื่อให้ make sure ว่าเป็นการเร่งเสมอในการผ่านลูกนะครับผมจะใช้ concept ในการนับ 1 2 3 4 หาอัตราตรงนี้เราจะหา tempo ของเราได้ด้วย
อืม
ผมจะใช้เวลาในการ backswing คือ 1 2 3 3 คือสุด นะครับแล้วก็ 4 คือจังหวะโดนลูก เพราะฉะนั้นการลงจะเป็นการเร่งเสมอ
อืม
เมื่อเราหา 1 2 3 4 ของเราได้ นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะขึ้น7โมงครึ่ง
9 โมง
9 โมง10ครึ่งนะครับ7โมงครึ่งสมมุติบอกว่า 1 2 3 4 9โมงผมก็ 1 2 3 4 10โมงครึ่งก็ 1 2 3 4 เพราะนั้นความเร็วมันจะแตกต่างกันไป ระยะก็จะเริ่มแตกต่างกันไป
อืม
นะครับ เพราะนั้น key ตรงนี้อย่าเพิ่งสนใจว่าเราจะตีเท่าไหร่ เราสนใจก่อนว่า7โมงครึ่งด้วย weight อันนี้ไปเท่าไหร่
อืม
9โมงไปเท่าไหร่10ครึ่งไปเท่าไหร่
จำไว้
จากนั้น ความเข้าใจในเรื่องของการควบคุมระยะมันก็จะเกิดขึ้น
อืม
นะครับ นั่นคือ concept เพราะฉะนั้นหลักๆ ในแง่ของเทคนิคเตรียม Impact นะครับสวิงนะครับหาจุดอ้างอิง นะครับ7ครึ่ง9โมง10ครึ่ง และพยายามสวิงด้วย tempo ที่เท่ากัน และ make sure ว่ามันเป็นอัตราเร่งเสมอในการผ่านลูก
อืม
นั่นคือ concept
นะครับ
นะครับ เดี๋ยวให้เวลาคุณฐิติ ซ้อมนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ
นะครับ
หลังจากปรับท่า setup ที่ถูกต้องก็คงจะทำให้การเข้า Impact นั้นดีขึ้น และถ้าคุณฐิตินั้นคุม tempo ให้คงที่รับรองครับว่าการ pitch นั้นจะคุมระยะได้แน่นอนครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ต้องหา นะครับว่าจังหวะที่แท้จริงของเราที่มันเขาเรียกอะไรสบายที่สุดออกมาผลงานดีที่สุดเท่าไหร่
ครับ
แล้วใช้จังหวะนั้น เพราะผมเชื่อว่าทุกคนจะมีครับ อาจจะเป็น7ครึ่งหรือ9โมงหรือ10ครึ่งก็แล้วแต่ละที่เอ๊ตีแล้วมันค่อนข้างออกมาผลงานดีที่สุด นั่นคือจังหวะที่เป็นของเรา
อืม
นะครับ จับจังหวะตรงนั้น
ครับ
ที่เหลือก็คือขึ้นให้ได้7ครึ่งจริง9โมงจริง10 โมงครึ่งจริงใช่ครับ
control ให้ได้ครับ
ซึ่งเราอาจจะซ้อมหน้ากระจกก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฐิตินะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เรานะครับให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมหลายๆคนเลย
ยินดีครับ
นะครับ แล้วก็พร้อมกันนี้ครับทางรายการขอมอบของที่ระลึกนะครับ เป็นนะบัตรซ้อมกอล์ฟจาก Greenfield นะครับมูลค่า
ขอบคุณครับ
1,000 บาท
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปซ้อมต่อได้เลย
ได้ครับผม
นะครับขอบคุณอีกทีครับ
สวัสดีครับ
และพบกับผมกับแขกรับเชิญคนต่อไปในคราวหน้าครับ